อันนี้ได้ถามใครไปบ้างยัง
ยังเลยลองให้พี่เขาดูเลย
โหยลองยกดิมาถูกด้วยแต่อันนี้แพ็คส่งไม่ได้นะต้องแจ้งก่อน ไม่เอากลับไม่ได้นี่
มันย้อนแสง
โหมันย้อนแสงไม่สวยเลยอ่ะมันเป็นฟิโลมะละกอที่
ขึ้นลำ
ขึ้นลำ
โชว์ลำ
นะครับโชว์ลำ
สวยมาก
ไปยังไงอ้าวอันนี้แอบไปก่อนได้ปะล่ะเดี๋ยวดอสจะลากอันนี้ออกไปถนน
ได้ได้ แป๊บ
ใช่ไทคอนใช่ไหมไทคอนได้ได้พี่ อันนี้มันเป็นไม้แปลกแล้วมันเป็น มะละกอด่างเก่านะครับมันเป็นมะละกอด่างเก่า
แต่ว่ามันเท่
ตอนนี้ ตอนเดิมมามันมีหลายใบนะสามสี่ใบ
ประมาณ ประมาณห้าปีถึงจะได้ไซส์นี้ค่ะ
เออไม้ขึ้นลำพี่นี่ดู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 ไม้ชนละโคนละโคนลำ
ห้าปีถึงจะขึ้นลำได้แบบนี้
นะครับ บอกตามตรงว่าไม่สามารถแพ็คจัดส่งได้นะครับนอกจากลูกค้า มีรถเป็นของตัวเองหรือว่ามารับหรือว่านัดรับอะไรพวกนี้ของผมเป็นรถตู้จัดส่งได้เพราะผมเอามากับรถตู้นะครับไม้สี่ใบโชว์ฟอร์มหน้าลายสวยๆนะครับ